เด็กอ้วนพาเที่ยวสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่วัดมงคลโคธาวาสนะคะ หรือว่าวัดหลวงพ่อปาน หรือว่าคนในพื้นที่นะคะ เขาก็จะเรียกกันว่าวัดบางเหี้ยนะคะ ก็จะอยู่ตำบลคลองด่านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นงานประจำปีของวัดหลวงพ่อปานนะคะ วัดหลวงพ่อปานเขาก็จะมีงานประจำทุกปีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็จะมีการแห่หลวงพ่อปานนะคะ ทางรถทางเรือนะคะ ซึ่งวันนี้เขาก็ได้แห่กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนกลางวันนะคะ เราไม่ได้มาด้วยนะคะ ก็จะเป็นงานประเพณีนะคะ1ปี1ครั้งนะคะ เขาก็จะจัดกันนะคะ
อยากลองชิมตัวใหญ่ๆอ่ะ
ภายในงานนะคะ ก็จะมีของกินนะคะ อร่อยๆร้านค้าชื่อดังมากมายเลยนะคะ วัดหลวงพ่อปานนะคะ ก็จะเป็นวัดใหญ่สะอาดสะอ้านนะคะ ห้องน้ำเยอะมากเลยนะคะ มาวัดนี้แล้วนะคะ ก็จะต้องเข้ามาขอพรหลวงพ่อปาน ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราก็มาเดินชมบรรยากาศก่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทางเข้าไปวัดนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ ก็จะมีของกินเยอะแยะเลยนะคะ ก่อนเข้าวัดนะคะ งานนะคะ เขาก็จะตั้งขายของกันอยู่บริเวณด้านหน้าวัดเลยนะคะ งานวัดหลวงพ่อปานนะคะ เขาก็จะจัดตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 20 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 นะคะ ภายในงานนะคะ เขาก็จะมีทั้งของกินของใช้ แล้วก็มีเวทีคอนเสิร์ตนะคะ นักร้องมากมายเลยนะคะ ใครสนใจจะมาก็รีบมานะคะ แต่ว่าวันที่ลงคลิปนี้ก็อาจจะใกล้หมดงานแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินเลี้ยวเข้ามาด้านในวัดนะคะ ด้านในวัดก็ยังมีอยู่นะคะ มีร้านค้านะคะ มีร้านของกินอยู่นะคะ ร้านค้าเขาก็มาเยอะเลยนะคะ แล้วก็ภายในวัดนะคะ ก็จะมีทั้งเสื้อผ้านะคะ มีของเล่นนะคะ ของเล่นที่แบบว่าต้องมีคู่กับงานวัดนะคะ อย่างชิงช้าสวรรค์อะไรนะคะ ของร้านอาหารก็มีนะคะ ร้านขนมจีน ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปไหว้พระกันด้านในดีกว่านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปปั้นเสือนะคะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ เนี่ย
ก็ป่าลอยฟ้า
อ๋อ ป่าลอยฟ้า
ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระกันนะคะ ตรงด้านในนะคะ วิหารของหลวงพ่อปานนะคะ ด้านในก็จะมีพระพุทธรูปนะคะ ประจำวิหารนะคะ แล้วก็มีรูปปั้นพระเกจิอาจารย์นะคะ อยู่ด้านในนะคะ สามารถมาไหว้พระขอพรปิดทองกันได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินมาที่โบสถ์ อีกหลังนึงนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ เข้ามาไหว้ พระปิดทองหลวงพ่อปานกันนะคะ ตรงโบสถ์นี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะพาไปลอดโบสถ์ถ้ำเสือนะคะ
ไม่ได้ที่ตาผมได้
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ตอนนี้พี่น้องดูนะฮะ
เด็กอ้วนพาเที่ยวนะคะ
พี่น้องดูครับ
ก็ได้พาเพื่อนนะคะ มาเที่ยวงานวัดกันอีกหนึ่งที่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ยังไงก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ